สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ต้อนะคะพี่ต้ออีสานพลัดถิ่นนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้
เละบอกคำเดียวครับเละ
เละเลย ได้เจ้าปูอีกแล้วนะคะนี่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยนี่ไงลูกมัน
หลานมันเลยเนี่ย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงคลองนะคะที่เราจะดักกุ้งกันแล้วนะคะเราก็จะขี่ล้อตามคลองกันนะคะทุกคนวันนี้มาดูกันว่า24หลังนะคะที่ตัวดักกุ้งนะคะว่าพอจะ มาหากับพี่ต้อแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมารอชมกันเลยค่ะ อันนี้คือดูอะไรเหรอพี่ต้อ
ไอ้กับดักกุ้งนะ
อ๋อ
อันนี้ก็
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะทุกคน
เรียบใส่ปะ
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ ดูขนลุกดิ
โอ้โหโชคดี
ขนลุกเลยนะโหน้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ยพี่
เมื่อวานนะตรงนี้ไม่มีน้ำนะ
อ๋อ อันนี้ถึงแล้วนะคะที่เราที่พี่เขาดักไว้
โอ้โห
อันนี้ใช้หัวเชื้ออะไรเหรอจ๊ะพี่
สูตรที่อันนั้นแหละที่ผสมประจำจะมี
อ๋อสูตรเดิมใช่ไหมจ๊ะ
สูตรเดิม
จ้ะ
ตาย
ซ้อนกันได้ไหมล่ะ
โอ้ อยากลงไปด้วยนะแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
หายเลยพี่ลงหายเลยดิ
<laughs>
มา มาพี่ต้อนครับวันนี้มาโอ้ยปลาติดปลาติด
เอ้ยได้ปลามา
โอ้โห
เหมือนเดิม
ลูกปลาไหล
อันนี้
อันนี้ไม่ติด
ไม่ติดนะครับ
ได้
กุ้ง
จะปูกับปลาหมอ
ลูกปลาไหลไงเว้ย
ลูกปลาไหล
ปล่อยได้ไงเว้ย
ปล่อย ปกติไม่ค่อยพลาดนะปลาไหลได้ที 2-3 ตัว
หลังแรก
ไหลใหญ่
ไปที่อื่นต่อ
นี่ก็ปลาหมอ
ยัง
นั่ง
เงียบถึงมันพี่เงียบถึงอยู่ใช่ไหมนะ
ฮะ
เงียบถึงมาตอนนี้
ถึงตอนนี้ถึง
โห
ไอตอนนี้ไม่ถึงแล้ว
โอ้ยโอ้โห น้ำลึก
โอ้โหไหลแรงมากเลย
ลอยคอเลย
ไปแล้วพี่ต้อนะมันทัน
พี่ต่อหายไปแล้ว
หาย ต้องรอรับรถ
ต้องรอน้ำลด
หลังสองหาย ไปกันน้ำไปแล้ว
หายไปแล้ว
ไปกระรับ
พี่วางไว้เส้นนี้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับฝั่งนี้หมดเลย
เฮ้ยลุ้นว่าจะหายหรือไม่หายแล้วตอนนี้
นั่งมัน
ยังคน
<laughs> โดยรอน้ำรถ
รอน้ำลดค่อยมาดูใหม่อะพี่
เกือบเดือนนู้นแหละ
โอ้โหเป็นเดือนเลย
เป็นเดือน
ไปค่ะไปดูที่อื่นต่อเขายกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กุ้งหรือเปล่า
เฮ้ยมีปู
มีป
กุ้งหาปูปลา
ู หลายตัวเลย
ปูล้วนๆ
โอ้โห
กี่ตัวได้นะพี่4-5 ตัว
6
ปู6ตัว งานนี้มิวได้กินปูอีกแล้ว
ให้ยายชอบกินนึ่งให้
ไปต่อในหลังที่5ค่ะ
ตอนนี้ต้องงมทุกหลังเลย
ไม่ไหนโผล่ไม่เห็นละ
เจอตัวนี้
จะหาเจอหรือเปล่า
ตรงนี้ลึกด้วยเป็นท่อถูกน้ำโอ้โชคดีไป
โห
เจอ
เจอแล้ว
<laughs>
นี่ถ้าไม่ผูกเชือกไว้ก็คงนั่นกองอยู่หน้าประตูนะ
ไปกองทีเดียวเลย
ขอปลาไหลอีกสัก5 ตัว
เอาไป
จะได้ไปย่างกิน
ย่างเลยเสียบไม้ย่าง
ผัดขี้เมาปลาไหลขี้เมา
โหหิวเลยพี่
เฮ้ยโอ้โหปูตัวเบิ่ม
ได้ปูอีกแล้ว
ปลาไหลตัวหนึ่ง
ตัวไหลหนึ่งมันจะซัดกันเองไหมนะพี่
ปู3แม่
ปูสามไหลหนึ่ง
โอ้โห ยอดเลย อันนี้คือพี่ยืนสุดแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ตีนไม่ถึงแล้วพี่
โอ้โห
หาย
หายไงพี่ หายแล้วอีกหลังที่สองหายแล้วนะครับ
เชือกขาด
โอ้น้ำมันแรงเหรอพี่
ถ้าเชือกมันขาดถึงจะไปกระดาบเลย
น้ำแรงถึงขั้นเชือกขาดเลยนะคะท่านผู้ชม รออีกเดือนนึงไงพี่
อีกเดือนหนึ่ง
ดูแรงของน้ำนะคะทุกคน
เหนื่อยอะพี่ไปจะถึงอันสุดท้ายอ่ะ
อุ๊ยเจอแล้ว
ฮะเจอ
เจอแล้ว
ยังอยู่
แล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เกือบขึ้นก่อนแล้ว
ปลาไหลมาอีกเปล่า
ปลาไหลพี่
โอ้
ปลาไหล
ตัวใหญ่ไหมพี่รอบเนี้ย
โอ้โหปลาไหลอีกแล้ว
เท่ากัน ปลาไหลสอง
โหตัวใหญ่ด้วย
มีปูอะ
มีปลาไหลเผือกด้วย
ฮะมีปลาไหลเผือกด้วยเหรอพี่มันเป็นยังไงสีขาวเหรอพี่
มันออก สีเหลืองๆด้วย
ไม่ใสอะพี่
แดง
เหรอ
โหตัวใหญ่ตรงนี้ปลาไหล
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยปลาไหลเผือก
ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ
จะได้ปลาไหลอีกหรือเปล่า
ปลาสองปูสอง
ปลาสองปูสอง
ได้ปู กับปลานะครับอันนี้
ดึงควัก
ปลาไหล5 ตัวโอ้โห
ปลาไหล
ปูตัว
โอ้โหปลาไหลจริงด้วยปูเพียบเลย
ได้ปลาไหลอีกแล้ว
ปู ตัวใหญ่ดิ
ปลาไหล ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้บอกก่อนนะครับดักกุ้งนะครับไม่ใช่ดักปลาไหล
ดักกุ้งแล้วนะวันนี้เรามาดักกุ้งกันนะ
วันนี้เรามาดักกุ้งนะครับ
ได้ปูได้ไหลครับ
ไอ้ปลาไหลกับปูครับ
ได้ปลาหมอด้วย
แปลก ปลาไหลขี้เมา
ได้ผัดขี้เมาแล้วพี่ต้อวันนี้ ไปครับ
แต่เราไม่กินขี้เมาเราไม่กินเหล้า
แต่เราไปผัดเผ็ดขี้เมา ไป เออ
เนี่ยใกล้ๆนี่แหละเนี่ย
ใกล้ๆกัน
เนี่ยไอ้ที่ถุงพลาสติกขาวๆผูก
อ๋อเนี่ยจ้ะ
เนี่ยทำเครื่องหมายไว้ไง
ผมขาว จะได้จำได้
ใช่ไหมพี่หลัก
ฮะใช่
เดี๋ยว ตรงนี้ติดกันเลยนะสาม
พี่เขาทำสัญลักษณ์ไว้ จะได้จำได้นะนี่สัญลักษณ์
นะ เวลาใครมาขโมยเขาจะเดินตามธงนี้ไงโอ้โหติด
อ๋อ
คราวนี้พี่เปลี่ยนแล้วพี่ต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์ใหม่แล้ว
<laughs> เขารู้เลย ปลาไหลมาแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ตั้งใจมาดักกุ้งแต่ได้ปลาไหลแทน ได้ปลาไหลกับหอยเอ้ยไม่ใช่กับปูค่ะทุกคน ตัวใหญ่นะคะได้ตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กด้วย ได้เมนูละวันเนี้ย
โอ้ยไม่เห็นหรอกเด้อ
อันนี้เป็นหลังที่ 14
หลังนี้มั่นใจมากเลยนะ เออ
เฮ้ยยังอยู่
เจอแล้ว ถ้าปลูกกับหญ้าผลมันจะเห็นอยู่
เหนียวดีนะยาตัวนี้
หลังนี้เพราะซิวเยอะนะเมื่อวานลอย ขอปลาไหลอีกสัก3
ดงปลาไหลจริง
ปูตัวมันเริ่มปู3
ปูกับปลาไหล
อุ้ยมันอะไรวะปลาไหลทำไมมันเยอะจัง
โหปลาไหลอีกแล้ว <laughs> น้องไหลน้องไหล อันนี้ใกล้ประตูน้ำแล้ว จะอยู่หรือเปล่า <laughs> นี่ใกล้ประตูน้ำแล้วค่ะทุกคน
ผมว่าอยู่อ่ะ ผมติดอยู่แถวนี้แหละ
นี่ไงนั่งก็ได้ มีคนดำแล้วนะครับดำหาแล้ว
นี่ยังอยู่
โชคดี
โอ้แล้ว มีอะไรไหมพี่
ขยะล้วนๆ
ฮะ ขยะหรืออะไรอะ
ขยะล้วนๆ
อย่า
เศษอะไรก็ไม่รู้ เต็มเลย
ไปค่ะหลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายแล้วครับ
แล้วก็จะหา
พี่ต้อบอกว่ารับรองหายแน่นอนเพราะน้ำแรงหลังสุดท้ายปังมากเลย
พี่บอกว่ามีสมิธที่โค้งอยู่หลังนึงหลัง
โอ้โหหนักยังหนักเลย
แล้วก็
หนักนะ
หลังคอน้ำเนาะ
น่าจะเป็นต้อปลาเล็กไอ้พวก
4 5 6 7โอ้โหปลาไหล7ตัวเลยนะ
กุ้งเต็มเลยพี่
โอ้โหหลังสุดท้าย7ตัว
อันนี้เคยเห็นนะนี่ไอ้ปลาหลดนี่ปลาหลดหรือปลากระทิง
ไม่เคยจ้ะ
อันนี้ปลาหลดเหรอพี่
นี่เราเขาเรียกปลาหลด
อ๋อ เพราะว่าหัวมันจะแหลม
เหมือนปลาเข็มเลย
เนี่ย
หัวมันแหลม
หัวแหลมเนี่ยมันเรียกปลาเข็มเฮ้ยมันเหมือนปลาไหลเลยวะ
โลละ200
ถ้าจับแล้ว
จาก
หัวมันแหลมนะพี่
ไม่มีพิษแต่ว่าหลังมันมีเงี้ยงแต่ไม่มีพิษ
อ๋อมีเงี้ยงเหรอพี่
เนี่ยหลังมันจะมีเอ้ยตัวนี้ไม่มีเงี้ยงโอ้ยมีเนี่ยเงี้ยงอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่นี่นี่
เนี่ยระวังต้องระวังตรงนี้
ต้องระวังตรงนี้
อยู่ไหน เฮ้ยไหลจริงว่ะ โคตรลื่นเลยอ่ะ
เออลื่นเนาะ
อืม จับยากอ่ะ
จับยาก พี่ยังจับปลาไหลไม่ได้เลย
เฮ้บเฮ้บ
โอ้โหประวัติศาสตร์แล้วครับผม
ปลาไหล
7 ตัว
ไหล7 ตัวในอันเดียว
อันเดียว7 ตัว เดี๋ยวเราไปแกะกันที่บ้านนะครับผม
พี่ต้อช่วยฝากเหยื่ออาหารหน่อยจ้ะพี่
สูตรเหยื่อนี้ครับจะมี1นะครับลำข้าว2หัวหารปลาดุก3กะปิ
นิ้วปูนิ้ว
4ข้าวสุก5เนย
จ้ะ
5อย่างนะครับผม
แต่ถ้าไม่อยากทำเองก็ซื้อกับพี่ต้อได้ใช่ไหมคะ
พี่ก็ซื้อมาผสมเอง
อ๋อซื้อมาผสมเองเหมือนกัน
<laughs> ไม่มีสำเร็จขาย
แต่ก็มีแบบว่าไอ้ที่เป็นขวดขวดอันนั้นอะที่ว่าพี่ขาย
ไอหัวเชื้อดักหนู
หัวเชื้อหัวเชื้อ
ไอหัวเชื้อดักหนูเราใช้แทนเนยได้ครับผมเนยที่เขาทำขนมก้อนเหลืองๆนะนั่นแหละเนยข้าวสุกกะปิหัวหารปลาดุกลำ5อย่างผสมกันนะครับผม
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วเราใส่น้ำไอข้อสำคัญเวลาเราใส่น้ำผสมเราอย่าใส่น้ำประปา ให้ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำกินน้ำอะไรเนี้ย
อืม
เพราะว่าถ้าน้ำประปามันจะไม่กลิ่นคลอรินพวกนี้จะไม่เข้าครับผม
ใส่น้ำที่เททิ้งไว้เถอะงั้นเนาะ
น้ำกินเราน้ำขวดเรา5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ย
ปกติอ๋อ
เราละลายน้ำกะปิแล้วเราเอาหัวหันปลาดุกแช่ให้ประมาณ5 นาทีพอหัวหันปลาดุกมันอืดปุ๊บเราบี้ให้เละบี้ให้เละแล้วเราก็ใส่ลำตามแล้วก็เนยแล้วก็ข้าวสุก ปั้นพอเหนียวๆแล้วเราก็ห่อผ้าอย่างเงี้ยห่อผ้าลี่อย่างเงี้ย
หัวปลาที่จะใส่ดัก
บางคนเขาจะใช้เหยื่อเขาจะวางกับพื้นซึ่งมันจะไม่เข้า มันจะต่อทางล่างมันจะไม่เข้า
ต่อทางล่าง
อ๋อ
เราต้องให้ผูกเชือกเราห้อยไว้
ให้มัน ห้อยตรงกลางมันจะได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูผมมีคลิปอันนี้อยู่ครับผมคลิปผสมให้ดูแบบละเอียดเลย
เข้ามา อ่า ผสมสอน
ใน YouTube นะพี่เนาะ
ใน YouTube นะครับผม
ช่องอีต่ออีสานพัดถิ่น
ต่ออีสานพลัดถิ่น
กดคำว่าวิดีโอด้านบนแล้วเลื่อนหาคำว่าสูตรเหยื่อปลาซิวเหยื่อดักกุ้ง
ค่ะ
สูตรเดียวกันครับ
ค่ะโอเคไปเดี๋ยวไป
โอเค
ครับ
แกะกันที่บ้านค่ะ
ครับผม
มีลูกมันด้วยนี่ไงลูกมัน
หลานมันเลยเนี่ย
หลาน
โอ้ย
เต็มเลย
อะไร
ใช่ โอ้โหเอาอีกแล้ว
ไอ้ดุกนี่มันดื้อจังเลยนะ
เขาดิ้นอีกแล้วตัวนั้นอะ
เดี๋ยวดินเมื่อยก็หยุดเองนะ
ระวังแง่งมันนะ
สุดยอดเลยนะ
ปวดเจ็บปวด
นอนไม่หลับ3 วันเลยนะ
<laughs>